หวานเจี๊ยบกันยกกลุ่มสองวันติดๆกับตัวเน้นตัววีชุดอัลบั้มสามครับบอกเลยว่าอิ่มๆกันทั้งนั้นครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกๆท่านเลยนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหแนวทางเมื่อวานที่ให้ไปทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ตัวเน้นในหน้าช่องมาทุกๆตัวเลยครับผมแสดงความยินดีแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกที่ติดตามเบนซ์นาทีบาปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นหน้าช่องอย่างแมนยูโอ้โห หนึ่งศูนย์ ก็อิ่มๆกันไปครับตัว วี ในกลุ่มอย่างยูเวนตุสอิ่มๆกันไปเหมือนเช่นเคยครับชุดอัลบั้มสามในกลุ่มมาแตกๆเต็มระบบกันอีกแล้วครับผมสำหรับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้อาจจะดูเบาบางลงไปบ้างพอสมควรนะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าสายนักลงทุนไม่ควรพลาดกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับยังมีความน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนพี่ๆคนไหนสายนักลงทุนคนไหนอยากเข้ากลุ่มฟุตบอล vip กับเบนซ์นาทีบาปนะครับบอกเลยครับว่านี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเรื่องสถาบันการเงินหายห่วงหายกังวลได้เลยครับผมเบนซ์นาทีบาปการันตีความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในคอมเมนต์ทั้งสามช่องทางนะครับสามารถเข้ากลุ่มครอบครัว วี ไอ พี กับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ หนึ่งคู่ที่เบนซ์นาทีบาปขอหยิบยกมาปรีวิวในค่ำคืนนี้ครับเบนซ์นาทีบาปขอมองไปที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับระหว่างอตาลันต้าพบกับเอ็มโปลีนะครับเจ้าบ้านอตาลันต้าบอกเลยครับว่าช่วงหลังๆผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าดูแผ่วลงไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดชนะมาได้เพียงเกมเดียวครับผมและก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันครับผมส่วนทีมเยือนอย่างเอ็มโปลีก็ต้องบอกเลยครับว่าอาการฟอร์มการเล่นผลงานช่วงที่ผ่านมาหนักกว่าเจ้าบ้านอย่างอตาลันต้าพอสมควรเลยครับผมเพราะเกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุดเลยนะครับสำหรับเอ็มโปลีเป็นทีมเยือนนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่สามารถเก็บชัยมาได้แม้แต่เกมเดียวนะครับผมเป็นการเสมอสามและก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันครับผมถ้ามองดูจากขุมกำลังของขุมกำลังนักเตะของทั้งสองทีมผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมก็ต้องบอกเลยครับว่าเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านอตาลันต้าดูดีกว่าพอสมควรเลยครับสำหรับเกมนี้กับเรทกำแพงที่เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างอตาลันต้ามายิงหนึ่งประตูก็เสมอตัวนะครับผมขอมองไปที่ลูกที่สองสำหรับกินเต็มๆดีกว่า หนึ่งตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันต้านะครับเป็นหนึ่งตัวหวานเจี๊ยบของเบนซ์นาทีบาปในค่ำคืนนี้ สำหรับค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปที่ตามกันเกือบทุกๆวันเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับผมไลฟ์สดวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับผม สิบเก้านาฬิกานะครับไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้เบนซ์นาทีบาปสวัสดีครับ
Audio Jungle.